ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งของบ้านทุ่งนานะครับ นั่นก็คือนาแย่นะฮะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมนายสมปองแก้วละเอียดเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำผุดหมู่ที่2
สุดยอดมากนาแย่ครับผมอยากจะถามนิดหนึ่งเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมาของวัดทุ่งนา
สร้างเมื่อพ.ศ. 2502 ที่
2502
ดินวัดนี้มีประมาณสัก15 ไร่
ครับ
26 วา มีแค่นี้
ครับผมในตอนนั้นที่พ่อท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยตอนนั้นนายแย่อายุเท่าไหร่
ผมประมาณ16 ปี
โอ้16ถือว่ายังรู้หมดความเป็นมาของท่าน
ไป รู้หมดผมอยู่วัดนี้ตั้งเด็กเล็กๆอยู่เด็กๆ
เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิเลยก็ว่าได้
ได้เป็นได้เลยได้เลย
พ่อท่านเดี้ยมเนี่ยอารมณ์ดีใจดีไหม
อารมณ์ดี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 มาก
ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้าแกโกรธใครนี่แกก็ยิ้มเสมอเลยยิ้มรับ
ถึงไม่โกรธนะ
โกรธแล้วนะโกรธแล้วนะยิ้มรับนะโกรธแล้วยิ้มรับแล้วเรื่องจริงนะเรื่องนี้เรื่องจริงนะ
อ๋อครับ ว่า แล้วก่อนที่ท่านจะมาบวชเนี่ย ตอนนั้นได้ข่าวว่าท่านเป็น โจรเป็นเสือร้ายขุนโจร
เป็นขุนโจรแต่มีคุณธรรม ปล้นจาก คนรวยมาให้คนจน อย่างนี้จริงๆนะ
ก็เหมือนในหนังเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
ท่านมาได้มาบวชได้เข้ามาอยู่ในร่มโพธิสมภารเนี่ยประมาณสักปีไหน
ปี 2500 ปี 2500
สร้างวัดทุ่งนาเอง
ใช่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 
โอ้โหปี
ใช่
2500 ตอนนั้นผมไม่รู้อยู่ที่ไหนนะ
ปี 2500
อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระท่านมีอะไรบ้างที่นายแย่ได้เห็นได้
เมื่อก่อนนะผมอยู่ที่วัดประจำเลย ตอนที่ แกยังมีชีวิตอยู่นะ
ครับ
มีปืนยิงในวัด
จะไม่ออก
จะไม่ออกจริง
โอ้ถ้ามีเรื่องกันในวัดเนี่ยหมดสิทธิ์เลยถ้าจะยิงจะฆ่ากัน
ๆหมดสิทธิ์ ระดับทหารมาอยู่5 กองร้อยนะทีนี้
ครับ
5 กองร้อย คอมมิวนิสต์ตอนนั้นนะคอมมิวนิสต์พ.
ครับ ในยุคนั้น
ศ. 2500 ในยุคพ.ศ. 2522 นะ มีคอมมิวนิสต์ยิงจากด้านนอกเข้า
เข้ามาในวัด
ข้างในเข้าข้างใน
โอ้โหไม่
แต่ข้างในยิงออกไม่ได้
โอ
ยิงออกไม่ได้
โอ้นั่นคือความปาฏิหาริย์นั่นคือความศักดิ์สิทธิ์ของท่าน
ใช่ใช่ใช่ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์จริงๆ
ท่านได้มรณภาพเมื่อปีไหน
พ.ศ. 2519เดือนพฤศจิกา
พฤศจิกา 2519 ท่านได้มรณภาพไป
ครับครับ ใช่ใช่ใช่เนี่ยกุฏินี้กุฏิ
นะครับ
กุฏินี้เมื่อมรณภาพ
ครับหลังจากนั้นมาวัดทุ่งนาของเราก็เป็นที่ขึ้นชื่อรู้จักกล่าวขานกันมากมาย
โอ้โห ตั้งนานแล้วตั้งนานแล้ว ตั้งนานแล้ว
เพียงแต่ว่าเรา คนต่างจังหวัดก็ยังไม่รู้ต่างจังหวัดอื่นๆยังไม่รู้
ใช่ใช่เพราะ
แต่เรามีของดีอยู่แล้วที่บ้านเราเนี่ย
ใช่ใช่ เพราะวัดตรงนานี่มันเป็น ห่างจากตัวเมืองห่างจากตัวเมืองเยอะ
ครับก่อนจากกันวันนี้อยากให้นายแยเนี่ยพูดฝากถึงท่านผู้ชมนิดหนึ่งเชิญชวนมาเที่ยวที่วัดเรา
ถ้าผู้ชมวันนี้แล้ว
ครับ
ผมถือว่าเป็นมงคลต่อชีวิตของผู้ชม
ครับครับ
อย่างน้อยๆก็เชิญชวนพี่น้องให้มาเยี่ยมวัดตรงนาเจ้าวาดเป็นพระที่ใจดีใจดีมากๆรับทั้งหมดไม่ต้องเป็นห่วงนะเอาขอให้พี่น้องได้มาเยี่ยมเยียนพวกเราก็
ครับ ครับ ครับผม
มีงานในวัดทุกสิ่งทุกอย่างช่วยกันทั้งหมด
นี่คือความน่ารักของชาวบ้าน
ใช่ใช่ใช่
ทุ่งนาครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้าแย่มากๆที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับวัดทุ่งนา
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
เกี่ยวกับพ่อท่านเดี้ยมยโสธโรซึ่งตอนนี้เพลงก็ได้ดังไปทั่วประเทศแล้วนะครับ
โอเค
ขอพรพ่อท่านเดี้ยมวันนี้ขอบคุณมากๆครับผม
จ้าจ้าจ้า
ผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับผู้นำของหมู่ที่2ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังครับท่านเป็นผู้ใหญ่นักพัฒนา เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรงนะครับสวัสดีครับผู้ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ครับ
ครับผม ผู้ใหญ่ในบ้านอยู่ที่นี่เลยใช่ไหม
ครับบ้านเดิมอยู่ที่นี่ครับ
เป็นคนดั้งเดิมตั้งแต่
คนดั้งเดิมครับครับ
ปู่ย่าตายายมาเลย
ครับครับดั้งเดิม
ก่อนที่จะมาเป็นผู้ใหญ่นี้ได้ข่าวว่าเป็นอบต.
ครับครับเป็นอบตมาติดสมัย
4 สมัย
ครับ
โอ้โห หลังจาก ออกจากอบต.หรือหมดวาระแล้วก็มาลงเลือกตั้งผู้ใหญ่
ลาจากอบต
โอ้ลาออกใช่ไหม
เราครับเรา
โอ้ทำไมต้องลาออกจากอบต.
แล้ว มาลงสมัครผู้ใหญ่ครับ
โอ้ ลงปั๊บได้ปุ๊บ
ครับครับ
โอ้โหตอนนี้เป็นผู้ใหญ่มากี่ปีแล้ว
เป็นผู้ใหญ่มาประมาณ1 ปีครับ1 ปี
โอ้เป็นยังอุ่นๆยังร้อนๆไปมาลำบากไหมกว่าจะมาถึงที่วัดทุ่งนาตรงนี้
ครับบ้านทุ่งนาก็จากตัวเมืองก็ประมาณ22 กิโล เป็นป่า
เป็นป่าอุดมสมบูรณ์เขียวขจีที่นี่นะครับ
อุดมสมบูรณ์ อากาศดีครับอากาศดี ถ้าเกิดจะมาเที่ยวก็ สบายครับสบาย
ตอนนี้สะดวกสบาย
ครับ
ถนนสบายหมดแล้ว
สบายสบาย
และที่วัดทุ่งนาตรงนี้นอกจากเรามีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแล้ว สถานที่ท่องเที่ยวยังมีหลายที่มีอะไรบ้างครับผู้ใหญ่
มีก็มีน้ำตกห้วยคลุก
น้ำตกห้วยครก
ครับ ครับ น้ำตกควนปลา
โอ้
บ้านนานบ้านนาน
น้ำ ตกควนประตรงนี้อยู่ที่บ้านด่าน
ครับ
ตรงนี้มีทั้งน้ำตกและมีลูกป
น้ำ ครับครับ
ละนะครับเป็น
ครับ
ร้อยไร่
ครับ
โอ้โห และแต่ละปีนี้มีคนเยอะเลยมาเที่ยวกัน
มี
ครับก็อยากให้ท่านผู้ชมลองมาชมมาเที่ยวดูครับบ้านทุ่งนาตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรัง ก่อนจากกันวันนี้อยากให้ท่านผู้ใหญ่ได้พูดอะไรกับท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งเชิญชวนก็ได้ครับ
ครับ วัดทุ่งนาก็ตอนนี้ก็กำลังพัฒนายังมีอีกหลายสิ่งที่จะต้องดำเนินงาน
ครับ
ก็ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ที่มีจิตศรัทธา
ครับ
มาทำบุญ และบุญนั้นจะได้ กลับไป ในชีวิต
ครับ
ครับ
สาธุสาธุสาธุครับขอบคุณนี้ขอบคุณผู้ใหญ่มากครับผมขอบคุณมากครับ
ให้ดีขึ้น สาธุครับสาธุ ครับครับ